สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ
มาดูเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกก็เป็นเหรียญ5 เยนญี่ปุ่นนะครับปี 1959 นะครับโดยทั่วไปแล้วเหรียญดังกล่าวก็จะมีมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับ สำหรับการใช้งานในประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างไรก็ตามหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีนะครับหรือเป็นที่ต้องการของนักสะสมอาจมีมูลค่า เพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยในตลาดของนักสะสมนะครับก็เป็นเหรียญ5 เยนญี่ปุ่นนะครับก็เอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับเหมือนเช่นเคย มาดูเหรียญต่อไปนะครับซึ่งเป็นเหรียญทั่วไปนะครับเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญ1 เซนของ ประเทศบรูไนนะครับประเทศบรูไนเป็นเหรียญปี 1992 นะครับโดยทั่วไปก็จะมีมูลค่าเท่ากับ หน้าเหรียญนะครับ สำหรับการใช้งานในประเทศบรูไนนะครับอย่างไรก็ตามหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีนะครับหรือเป็นที่ต้องการของนักสะสม เหรียญดังกล่าวนี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยในตลาดของนักสะสมนะครับ ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศบรูไนนะครับ เรามาดูเหรียญที่มีหลากหลาย รูปแบบหลากหลายราคาก่อนที่จะ ไปดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านกันนะครับวันนี้ก็มี2เหรียญด้วยกันหลักล้านนะครับมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ1 เซนสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 2010 นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับเหรียญดังกล่าวนี้ก็จะมีมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับการใช้งานในสหรัฐอเมริกานะครับสภาพเหรียญนี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับ ใหม่อยู่เป็น เหรียญที่มีรูปแบบสวยงาม เช่นเดียวกันนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงราคาเท่ากับหน้าเหรียญนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านนะครับ หลักล้าน มานำเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกัน มาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา 8 ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญในตลาดของนักสะสมนะครับ ซึ่งสภาพเหรียญก็มีความคมชัดสวยงามนะครับเราซูมให้ดูกัน ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าราคาสูงถึง 8 ล้านกว่าบาทนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังของเหรียญพร้อมกับราคาเหรียญนะครับเหรียญนี้ราคาสูงถึง 8,846,911 บาท 24 สตางค์นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ผิวตึงเรียบนะครับเป็นเหรียญปี 1875 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 1875 สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ซึ่งสภาพดังกล่าวนี้ก็ส่งผลทำให้เหรียญนั้นมีราคาสูงนะครับ มีราคาสูงถึง 8 ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ ทั่วไปนะครับที่มีมูลค่า ยังไม่สูงมากนักแต่ว่า ทางช่องของเราก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นก็เป็นเหรียญ1 เยนประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเหรียญปี 1955 นะครับโดยทั่วไปแล้วจะมีมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญก็ใช้งานในประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีสวยงามนะครับ ก็ จะทำให้ราคาสูงขึ้นนะครับ หรือเหรียญดังกล่าวนี้หากเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับ ก็จะทำให้ เหรียญนี้มีราคาสูงขึ้นนะครับ แต่ปัจจุบันเหรียญนี้ก็ราคาเท่ากับหน้าเหรียญนะครับ เท่ากับหน้าเหรียญ มาดูอีกหนึ่งเหรียญเช่นกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 เซนของประเทศจีนนะครับ 10 เซนของประเทศจีนเป็นเหรียญปี 2009 นะครับ เหรียญปี 2009 มูลค่าของเหรียญก็เท่ากับ ราคาหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาเท่ากับหน้าเหรียญเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กเช่นเดียวกันนะครับเหรียญขนาดเล็กด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์ มูลค่าก็ เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับมูลค่าเท่ากับราคาหน้าเหรียญ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เป็นเหรียญปี 1989 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี 1989 นะครับ ราคายังไม่สูงมากนัก เป็นเหรียญขนาดเล็กทั้งนั้นนะครับที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แปลกหูแปลกตามีเอกลักษณ์หลายท่านก็คงเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5เซนออสเตรเลียนะครับเป็นเหรียญปี 1967 นะครับ มูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญราคาหลักล้านกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับว่าอาจจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่8ล้านกว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีรูปแบบอย่างไรกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 1861 นะครับ1861 นะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ เป็นเหรียญที่หายาก อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญ โดยทั่วไปนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็คงสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ชัดเจนสวยงามนะครับผิวเรียบตึงนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาชมราคากันว่าเหรียญนี้จะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเหรียญนี้อยู่ที่ 8,846,911 บาท 24 สตางค์นะครับ8ล้าน8แสนกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับราคาสูงถึง8ล้าน8แสนกว่าบาทนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญมูลค่าราคา 8 ล้านกว่าบาททั้ง 2 เหรียญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับและเข้ามาดูช่องของเราในทุกๆวันนะครับซึ่งจะมีการนำเสนอเหรียญราคาแพงราคาสูง มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์เป็นองค์ความรู้แก่ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบ สะสมเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ